ข่าวแรกในวันนี้เนี่ยหลายคนก็กำลังเป็นห่วงแล้วก็หวาดกลัวกันอย่างมากเลยสำหรับสถานการณ์ไวรัสโคโรนาตอนนี้ที่หลายคนแตกตื่นแล้วก็ตกใจเพราะว่าในประเทศไทยเราตอนนี้เนี่ย เชื้อไวรัสชนิดนี้เนี่ยได้แพร่กระจายไปสู่หลายๆพื้นที่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้มียอดของผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้ที่ติดเชื้อมากจนน่าตกใจเท่าๆกับต่างประเทศนะคะวันนี้ข่าวโคโรนาของเราเนี่ยเราจะมาพูดถึงแนวทางการรับมือของประเทศไทยที่ทางการแพทย์เนี่ยออกมาเปิดเผยว่าไวรัสโคโรนาประเทศไทยสามารถรับมือได้ป้องกันได้และที่สำคัญเขายังพยายามหายาต้านไวรัสชนิดนี้แล้วก็ทำการ ค้นคว้าวิจัยเป็นที่สำเร็จแล้วด้วยนะคะสถานการณ์ไวรัสโคโรนาตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่น่าห่วงของหลายๆพื้นที่เลยก็ว่าได้เนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีตั๋ว ไปต่างประเทศในราคาที่ค่อนข้างจะถูกมากๆทำให้มีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยอยากจะไปเที่ยวโดยที่ไม่ได้สนใจสถานการณ์ไวรัสหรือโรคระบาดชนิดนี้ที่กำลังเป็นที่ร้ายแรงของหลายๆประเทศเลยพอกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยก็มีการปกปิดอาการว่าไม่ยอมรับว่ามีอาการป่วยนะคะจนพบตรวจเชื้อแล้วก็พบว่ามีการติดเชื้อของไวรัสโคโรนาซึ่งหลายคนที่ไปหลายๆประเทศที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะจนทำให้ติดเชื้อ ไวรัสโคโรนาเนี่ยมีการแพร่กระจายเป็นวงกว้างของประเทศไทยหลายๆจังหวัดเลยก็ว่าได้และล่าสุดเนี่ย ประเทศไทยของเราแพทย์ไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะค้นพบแนวทางรักษาไวรัสชนิดนี้ได้นะคะล่าสุดดร.สุภาพร วัชระพฤกษาดีนักเทคนิคการแพทย์รองหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวของไวรัสชนิดนี้ว่าเธอสามารถถอดรหัสพันธุกรรมไวรัสสายพันธุ์ใหม่สุดอันตรายตอนนี้ได้สำเร็จแล้วและในตอนแรกที่โรคเริ่มระบาดเนี่ยทางเราก็ได้ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยกับค้างคาวหลายๆชนิดเลยพบว่ามีเชื้อโคโรนาจริงแทบจะ 100% เลยโดยทำการเปรียบเทียบกับผลวิจัยของทางประเทศจีนด้วยนะคะแต่ไม่ได้แปลว่าค้างคาวทุกตัวเนี่ยจะติดเชื้อชนิดนี้เหมือนกันนะคะโดยเชื้อที่พบจากค้างคาวนั้นเรายังไม่สามารถระบุได้ว่าเข้าสู่ทางคนมาได้ยังไงในตอนแรกนะคะเพราะว่าอาจจะมีตัวกลางอย่างอื่นเพราะว่ามนุษย์เนี่ยอาจจะไม่ได้สัมผัสค้างคาวโดยตรงอาจจะเป็นเหมือนแบบว่างูกินค้างคาวที่ติดเชื้อแล้วคนกินงูต่ออาจจะเป็นตัวกลางที่ทำให้เข้าสู่คนได้นะคะส่วนใหญ่คนที่เสียชีวิตจากโรคนี้เนี่ยคือผู้สูงอายุเด็กแล้วก็ผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วทำให้ร่างกายเนี่ยอ่อนแอ พอร่างกายอ่อนแอเนี่ยภูมิคุ้มกันของเราก็จะต่ำไปด้วยทำให้เชื้อไวรัสชนิดนี้เนี่ยเข้ามาได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีกำลังมากขึ้นนะคะแต่เราก็ยังมีเรื่องดีนั่นก็คือโอกาสหายเนี่ยมีมากขึ้นหลังจากที่ค้นพบสูตรยาต้านนะคะซึ่งก็ยาต้านชนิดนี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละคนแล้วก็การรับมือของแต่ละคนด้วยยาชนิดนี้เนี่ยมีส่วนผสมของยาต้านไวรัสหลายๆชนิดรวมกันนั่นก็คือยา HIV และยาแก้หวัดนั่นเองที่อาจจะมีโครงสร้างที่เข้าไปยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสได้เหมือนกันนะคะเป็นการเหมือนนำยาเก่าที่เคยค้นพบแล้วเนี่ยนำมาผสมเป็นตัวยาใหม่แต่ไม่ได้แปลว่าหลายๆคนหรือทุกคนจะสามารถนำยาชนิดนี้เนี่ยมาผสมแล้วก็รับประทานเองได้นะคะต้องอยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์ด้วยนั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของประเทศไทยเลยก็ว่าได้เพราะว่าหลายๆคนตอนนี้วิตกกังวลนะคะซึ่งแพทย์ก็ออกมาบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งวิตกกังวลกันเกินเหตุแต่สิ่งที่เราควรจะทำณเวลานี้ก็คือควรป้องกันตัวเองไว้ระดับหนึ่งเพราะเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยรับมือได้ป้องกันได้แล้วก็สามารถมีแนวทางให้รักษาให้หายได้แน่นอนก็หลายๆคนนะคะก็เบาใจขึ้นสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ที่ทางแพทย์ออกมาบอกแล้วนะคะยังไงก็แล้วแต่การที่จะออกไปข้างนอกเนี่ยเราควรสวมหน้ากากอนามัยป้องกันด้วยนะคะเพราะว่า1ไม่ได้เพียงแค่ไวรัสโคโรนาอย่างเดียวเพราะว่าฝุ่นประเทศไทยตอนนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะเป็นการป้องกันตัวเราเองแล้วก็ป้องกันผู้อื่นด้วยในระดับหนึ่งนะคะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์และกด See First ของเพจจาม และอย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งในช่อง YouTube ของจามด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากjarm.com จ้า เข้ามาคอมเมนต์และพูดคุยกันเยอะๆนะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลยจ้า